สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่น่าสยองขวัญที่มีชื่อว่า หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นหนึ่งในซีรีส์เกม Uncanny Tales นะ ถ้าใครจำได้พี่นัทเคยเล่น episode แรกไปแล้ว เรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งที่เขาอยู่บ้านคนเดียวกลางหิมะเลยจำได้ไหมตัวละครเราอะขับรถเสียเลยไปขออยู่บ้านป้า ปรากฏว่าป้าแกคืนนั้นโดนฆ่าตายโดยลูกชายตัวเอง แล้วเราก็รีบหนีออกมาได้ คือมันเป็นซีรีส์เกมที่แบบว่าเป็นเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยนะหรือได้รับได้รับแรงบันดาลใจมา เกมนี้เป็นตอนที่สองแล้ว หนึ่งเก้าเก้าสอง คือเรื่องราวของเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีที่พ่อแม่เอาไปฝากให้คุณป้าเลี้ยง เอ้ยให้คุณย่าเลี้ยงนะครับไปอยู่บ้านคุณย่า แต่เมืองที่ไปอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆที่แบบเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของเด็กๆมากมายเลย ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวน่ากลัวขึ้น เพราะเราเองก็เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อได้เช่นกันนะครับ ใครทำก็ไม่รู้ด้วยนะ เรื่องนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้ายตำรวจไม่สามารถตามหาตัวได้ครับ ต้องบอกว่าขอบคุณที่ตัดสินใจ install เกมนี้นะ นี่ไม่ใช่แค่แบบเวอร์ชันตัดต่อมาจากเวอร์ชันเต็มนะ แต่มันเป็นเรื่องราว standalone เลยที่เกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์จริงเว้ย ในเกมจริง อ่าโอ้นี่แปลว่า demo ตัวนี้ไม่ใช่แบบตัดออกมาจากก้อนหนึ่งของตัวเต็ม แต่เป็นแบบเรื่องราวก่อน เรียกว่าเป็นแบบเกริ่นนำของตัวเต็มที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นครับดูกันเลย ถ้าไม่ดูวันนี้ไปดูอันตัวเต็มก็จะไม่รู้เรื่องนะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ ในเรื่องราวที่เต็มๆนะฮะ อย่างที่บอกว่าเมืองนี้มีเหตุการณ์การหายตัวไปของเด็กๆอยู่นะครับ เออ บ้าเอ้ยพ่ออยู่บ้านขโมยบุหรี่มาสักตัวยังไม่ได้เลย ฉันอยากได้บุหรี่จัง แถวนี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งให้ฉันดอยบุหรี่ได้ไหมเนี่ย นี่เราเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ยังไม่กลับบ้านนะครับ และนี่เป็นเกมรัสเซียนะครับ เป็น story ของรัสเซียทั้งหมดเลย Uncanny Tales อะนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เด็กหายตัวไป ลูดาคอฟ วาเลล่า อายุ สิบ ขวบ ออกจากบ้านวันที่ หนึ่ง ตุลา ช่วง ห้าโมงเย็น แล้วก็ยังไม่กลับบ้านเลย ใส่เสื้อ tracksuit Adidas ครับ เสื้อวิ่ง แล้วก็หิ้วกระเป๋าสีเขียว มีหมากฝรั่ง แล้วก็มีเครื่องเล่นบันทึกเสียงด้วย ถ้าใครเห็นแล้วก็รีบรายงานด่วนเลยนะครับ ใส่เสื้อ Adidas กระเป๋า backpack สีเขียว เด็ก สิบ ขวบนะ หายตัวไปซะละ แล้วเราก็ออกมาจาก ตึกนั้นด้วยนะ ตึกแฟลชที่เราอยู่เนี่ยนะ ด้านข้างเหมือนจะมีวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่เหมือนกัน ไปคุยดูหน่อย เฮ้ย โพลียานนี่หว่า มีบุหรี่ปะวะเพื่อน มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยมึงดูดบุหรี่เนี่ย อ้าวนายออกมาดูด ไม่ใช่ นายออกมาสูดอากาศแล้วเนี่ย ตอบได้สองอย่างครับ จริงๆฉันอยากออกมาดูดบุหรี่มากกว่าว่ะ แต่พ่ออยู่บ้านเลยดูดไม่ได้อะหรือแบบที่สองนี่พอจะรู้จักใครสักคนหนึ่งที่ฉันแบบขอบุหรี่ได้ไหมอ่ะอยากได้บุหรี่ป่ะเพื่อน ตอบบอกข้อแรกไปก่อนเล่าให้ฟังก่อน
Да у самого не проверку слыхал?
พ่ออยู่บ้านฉันเองก็ ไม่มีเหมือนกันน่ะนี่แต่ว่านายเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับวาเลก้าไหมอ่ะอ๋อไอเด็กตัวเล็กๆจากตึกข้างๆเนี่ยเหรอคนที่เคยมาวิ่งเล่นกับเราช่วงฤดูร้อนที่แล้วใช่ไหมเออ
Пропал.
เขาหายตัว ไปดิ
Уже третий день.
สามวันแล้ว เนี่ยวันนี้ฉันไปช่วยแปะโปสเตอร์มาเนี่ยโปสเตอร์ตามหาคนหายเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นแล้วใช่ไหมล่ะจริงเหรอวาเลล่าเป็นเด็กดีนะเราถามแบบที่สองดีกว่าแล้วนายคิดว่ามันเชื่อมโยงกับคดีอื่นไหม
Я сегодня Не Знаю,
ไม่รู้เหมือน กันว่ะแต่ว่านี่เป็นเด็กคนที่สามที่หายตัวไปแล้ว
но это уже исчез. Без следа.
นะไม่มีร่องรอยเลยอะแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ด้วยอะฉันว่ามันแปลกๆว่ะเอาจริงๆฉันว่ามันน่ากลัวนะเนี่ย
И все осенью. Интересно.
บอกตรงๆ ยังไงก็ตาม ฉันก็อยากออกมาดูดบุหรี่อยู่ดีอะลองไปดูหลังโรงรถดิ มีพวกเด็กมัธยม พวกมปลายอะน่าจะดูดบุหรี่ตรงนั้นเสมอเลย ลองไปขอเขาดู โอเคครับ แล้วน้องก็แนะนำให้ไปหลังโรงรถ หลังกาลาจ แถวนั้นหรือเปล่าครับ เราเห็นคนเดินไปข้างหลังตรงนั้นด้วยนะเมื่อกี้นี้ เราจะเข้าไปหลังโรงรถได้ยังไง น่าจะต้องเข้าผ่านสวนสาธารณะนะครับ ในสวนมีอะไรบ้าง ไหนเดินดู มี คุณลุงขี้เมาคนหนึ่ง กำลังกลอยู่ครับ นี่ลุงผมขอบุหรี่ได้ไหมตัวหนึ่ง สงสัยจะไม่ได้ ลุงจะเปิดเพลงฟังตรงนี้ฮะ มีแต่เด็กหายไงลุงเลยไม่กลัว เดินมาดูตรงนี้บ้างนะครับ สำรวจให้ทั่วก่อน นิสัยขี้เสือกของเราต้องใช้ คุ้ม หนังสือพิมพ์วันที่ หก ตุลา หนึ่งเก้าเก้าสอง การหายตัวไปอย่างลึกลับของเด็กๆในละแวกพิโวสกี้นะครับ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมามีคดีเด็กหายไป สาม คนแล้ว แล้วก็การหายตัวไปล่าสุดคือเด็กที่ชื่อวาเลล่าอายุ สิบ ขวบ คนที่ออกไปเล่นนอกบ้านแล้วก็ยังไม่กลับมา จากปากคำของพ่อแม่บอกว่าเด็กคนนี้นั้นเป็นเด็กที่สงบเสงี่ยม แล้วครอบครัวเหมือนจะมีความขัดแย้งครอบครัวนิดหน่อย เด็กก็เลยออกจากบ้านมาตอน ห้าโมง การหายตัวไปนั้นเกิดขึ้นในช่วงช่วงกลางวันนี่แหละ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้น่าเป็นห่วง เพราะว่าก่อนหน้านี้เด็กสองคนที่หายตัวไปก็อะไรอะชื่อแมนเนอร์กับอิริยานะครับ เด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบ แล้วก็เด็กที่ชื่อซาชาอายุ เก้า ขวบ ก็หายตัวไปช่วงนี้เหมือนกัน ตำรวจพยายามทำการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณ หรือได้รับเรื่องราวอะไรเลย หรือมีหลักฐานของการลักพาตัวใดๆทั้งนั้น อะไรๆก็เป็นไปได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการหนีออกจากบ้าน อุบัติเหตุ หรืออะไรเงี้ย คือยังไม่ตัดออกจากการสืบสวน แต่ว่าชาวบ้านในละแวกเนี่ยก็ได้ตั้งชุมชนอาสาสมัครขึ้นมาเพื่อเดินลาดตระเวนในช่วงเย็นแล้วแหละ ถ้าเจออะไรก็จะรายงานตำรวจทันทีครับ พ่อแม่เด็กๆก็พยายามขอความช่วยเหลือเต็มที่ก็นะยังไม่มีใครเจออยู่ดี ชุมชนก็พยายามเขาเรียกว่าทำสร้างอาสาสมัครขึ้นมาดูแลด้วยนะ แต่ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ ผมเลยตัดสินใจเดินทะลุออกมา ทางถนนอีกฝั่งหนึ่ง คือเราอยู่ในเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแฟลตชุมชนน่ะ มีตึกสองตึกที่อยู่ข้างกันตรงข้ามกันอะไรเงี้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคุณป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ คุยกับป้าหน่อย
Ой, Андрюшенька, привет, золотце.
โอ้แอนดรูชูชา <laughs> จะอ่านว่าเหี้ยแล้ว สวัสดีจ้าที่รักอ๋อสวัสดีครับ คุณบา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 กายาใบปลิวพวกนั้นมันคืออะไรอะครับ พอดีฉันกำลังตามหาวลาดิก
Да, не вернулся.
นะหายตัวไปสามวันแล้ว
А у нас же морозы скоро, понимаешь?
เนี่ยเขายังไม่กลับมาบ้านเลย อีกอย่างหนึ่งฤดูหนาวใกล้จะมาแล้วด้วย เธอเข้าใจฉันใช่ไหม นี่เขาหายตัวไปนานหรือยังอะครับ แล้วได้รายงานตำรวจหรือยัง แน่นอน พวกเขามาแล้วเฮ้ยมาจดบันทึกประจำวันบอกว่าเด็ก
Пришли, записали, сказали, сбежал.
คนนั้นหนีออก จากบ้านไป
Да куда?
แต่ เขาจะไปไหน
У него и рубля в кармане.
ได้ล่ะเขาไม่มีตังค์สักบาทในกระเป๋าเขาด้วยซ้ำก็คงงั้นนะครับผม
Не он один пропал.
น่าจะเหมือนทุกครั้งละมั้งเขา ไม่ใช่เด็กคนเดียวที่
За месяц уж трое
หายตัวไปนะแอนดี้ยูสสามเดือนที่ผ่านมา
мальчишки, живые, как ты.
นี้เด็กผู้ชายทุกคนหายตัวไปเยอะมากเลย
Сначала один, теперь двое.
ใครจะเป็นคนต่อไปใครจะไปรู้ได้
А дальше кто?
ล่ะระวังตัวด้วยนะ
Осторожнее, Не задерживай, говори, если не знаешь.
แอนจูชอย่าอยู่ข้างนอก บ้านดึกเกินไปอย่าคุยกับคนแปลกหน้าต่อให้มันยิ้มเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันยิ้มจริงหรือ
Даже улыбается.
เปล่า โดยเฉพาะคนที่ยิ้มเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว
Особенно если...
นี่ครับ คุณย่ากำลังตามหาหลานอยู่ฮะ เขาเป็นหลานคนเดียวของฉัน ใครเจอเขาบอกฉันด้วยเนี่ยคือเจ้าของเจ้าของเอกสารคุณป้าตามหาหลานครับ ก็เตือนเราด้วยนะบอกว่าเด็กหายตัวไปหลายคนแล้วเนี่ยถ้าเจอคนแปลกหน้าที่มายิ้มให้นี่โดยเฉพาะคนที่ยิ้มให้นี่ระวังเลย อย่ากลับบ้านดึกนี่ก็ดึกแล้วกูยังไม่เข้าบ้านเลย เป็นเพราะความเสี้ยนบุหรี่แท้ๆหลังลงลงเฮ้ยเหี้ย
Обосрался, да?
บูตกใจไหมล่ะ <laughs> กลัวละสิโอ้นี่บ้าปะเนี่ยเกือบเยี่ยวลาดเลยเนี่ยพอ ดีฉันแค่แอบอยู่ตามหัวถนนกำลังพยายามจะจับแมวอยู่อะด้านในก็โผล่มาพอดีอะเดินมาชนกันพอดีเลยกลับบ้านไปได้แล้วนะไม่ได้ข่าวบ้างหรือไงฮะช่วงเนี้ย
На ручку попался. Ага, я слышал.
เออ ได้ยินแล้ว แหละเห็นแม่บอกว่ามีคนโรคจิตมาเดินแถวๆนี้
Мамка говорит, какой-то бродит.
นายเองก็อย่าออกมาเที่ยวเล่นให้ดึกดื่นเกินไปล่ะรู้ไหม
Гуляйся долго, лады.
โอเคโอเคนี่เพื่อนเรานะครับ เพื่อนเราก็วิ่งกลับบ้านนี่ฉลาดเด็กฉลาดกลับบ้านแล้วกูยังไม่กลับ เออ คนนั้นแม่งอายุจะสามสิบแล้วทำตัวเหมือนเด็กไม่ได้คนรู้จักเรานะ อุ้ยอุ้ยโดนตีหัวเหรอ เอ้า ไอ้เหี้ยโดนลากเฉย ชิบหาย อีกสักพักหนึ่งครับไม่นาน ถัดมา กูแค่เดินหาบุหรี่กูโดนตีหัวไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยครับ อะไรวะเนี่ยโอ้ยปวดหัวมากฉันอยู่ไหนวะเนี่ย What อะไรอะ ไฟฉาย หนังสืออะไรวะเนี่ย หนังสือวิธีการเอาชนะมะเร็งครับ หนังสือพิมพ์ อ่านแล้วครับการหายตัวไปของเด็กๆที่นี่ ฉบับเดียวกับที่เราอ่านก่อนหน้านี้เลยครับ นี่กระเป๋าสีเขียวปะ ฉันกลัวแล้วก็หนาวมาก กระเป๋าสีเขียวของเด็กคนก่อนมะเนี่ยเราเห็นในข่าวไงมีโน้ตครับ ความทรงจำของฉันค่อยๆเลือนลางฉันเริ่มเขียนตัวเลขฉันจะได้ไม่ลืมแต่ว่าลำดับของมันสับสนมากฉันเขียนมันไว้บนกำแพงลำดับแรกฉันเขียนด้วยสีที่เป็นสีอุ่นๆของแสงอาทิตย์จากนั้นก็สีของสีเขียวหญ้าสดจากนั้นก็ตามด้วยสีขาวเหมือนกับเสื้อของฉันเรียงมันตามสีนะเหลืองเขียวขาวนี่ไงแปด แล้วแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มีสีฟ้าเลขสี่ด้วย เปิดไม่ออก แล้วก็ยกกล่องครับ เราโดนขังในห้องใต้ดินเหรอเนี่ย แล้วมี สิ่งที่เนี่ย นี่ไง เจ็ด มีโน้ตอีกแล้วครับ เหมือนเป็นเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งน่ากลัวมาก ฉันจะเขียนลงไปฉันจะได้ไม่ลืม สิ่งที่ดีที่สุดคือเด็กชายอายุ สิบถึงสิบสอง เอาไปหมักไว้สักสามวัน ใส่เกลือ ใส่เบลีฟ ใส่พริกไทยดำ สับให้ละเอียดพร้อมกับหัวหอม แล้วก็เอาไปทอดจนกว่าจะเกรียมกรอบ จากนั้นเอาไปคนในหม้อกับมันฝรั่ง ทำอย่างนั้นไว้สองชั่วโมง ทางที่ดีที่สุดคือเอามาทำในกระทะร้อนๆ คั่วจนกว่าเนื้อจะแห้ง อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยฆาตกรแดกเด็กเหรอเนี่ย ซีอุยเหรอเนี่ย สีเหลืองก่อน แล้วก็ตามด้วยสีเขียว จากนั้นก็ตามด้วยสีขาว เจ็ด เก้า แล้วสีขาวอ่ะ นี่ไง ส้มเขียวขาว ขาวคือสี ขาวเลขอะไรวะ เจ็ดเก้า ผมไม่เห็นเลขสีขาวเลยเหอะ ขาวคือหนึ่งหรือเปล่าครับ แปดนี่หว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เก้า เอาใหม่ เจ็ด แปด หนึ่งเหรอ เปิดสิ เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งครับ จริงด้วยหนึ่งคืนนี้ฮะ มียากับกุญแจไง กุญแจเปิดนี่ปะ จะรอดไหมเนี่ย มันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรอะดิ ออกไงอะ กุญแจไปขายอะไรวะ อ๋อมีหีบตรงนี้ แฉลง งัดดิ งัดหีบ ออกแล้วเหี้ย ที่ไหนวะเนี่ยมึง เชี่ยนี่มันเป็นหลุมกลางป่าเลยมีรถด้วยครับ
Далеко собрался, малыш?
จะไปไหนเหรอพ่อหนุ่ม เอา อังเดร โควายอฟ อายุ สิบสาม ปีหายตัวไปในเดือนตุลา หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ฉันจำได้เลยว่าตอนนั้นคนแถวบ้านแบบ กลัวกันมาก มีคนซุบซิบ มีคนแปะโปสเตอร์ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกๆออกจากบ้านเลย พ่อแม่ของฉันกับฉันก็เลยตัดสินใจย้ายครับ ย้ายไปอยู่บ้านคุณย่าบ้านเก่าของคุณย่าเรา ซึ่งดูเป็นเหมือนเมืองที่เงียบกว่านะครับ ฉันนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นแค่การเริ่มต้น รอติดตามให้ดีครับ ก็คือเอาง่ายๆ คือ demo ตัวนี้เป็นเหตุการณ์การหายตัวไปของเด็กคนที่สี่ คือก่อนหน้านี้อ่ะมันมีหายไปแล้วสามคน แล้ว demo ตัวนี้คือเด็กคนที่สี่ที่หายตัวไป แล้วทีนี้ไอคนที่เล่าเรื่องตอนสุดท้ายอ่ะคือตัวละครหลักของเกมเต็ม ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของเด็กคนที่สี่คนนี้เนี่ยพ่อแม่เลยตัดสินใจพาลูกตัวเองย้ายไปยังอีกเมืองหนึ่งข้างๆนะ ไม่ใช่เมืองนี้แล้วนะ ย้ายไปเมืองข้างๆ คิดว่าจะหนีพ้นแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันเป็นแค่การเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นตัวเต็มเนี่ยก็รอชมได้เลยว่าใครกันแน่คือฆาตกรชะตากรรมของเด็กๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วตัวละครหลักเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการเล่นเกมที่น่ากลัวอยู่แล้วไอเกมแนวเนี้ยแนวลักพาตัวแนว stalker น่ากลัวอยู่แล้วใครชอบก็รอชมแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวเต็มมาเล่นให้ดูอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งรัสเซียเนี่ยเขาปล่อยของอยู่เหมือนกันนะครับ Uncanny Tales ของรัสเซียจำไว้ Fear to Fathom ก็ของทางอังกฤษอเมริกาอะไรว่าไปแล้วก็มีที่น่าติดตามอีกอันนึงเนาะที่ออกมาแล้วก็คือ Tales Beyond the Tomb มันนั้นก็รอชมแล้วกันกับตอนที่อยู่บนภูเขาอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนช่วงนี้มีเกมแนวนี้เยอะเลยรอชมให้ดีแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ